ทุกคน อู้ อู้ มันแบบ มันเห็นเยอะเลยมันอุ้ยมันหน้าแบบ อุ้ย อู้ชิมอันนี้ชิมอันนี้อันนี้อันนี้
จำพวงได้บ่
จ้านี่นี่ โทโทโท อีพ่ออีแม่เอ้ยพูดเหมือนเขาอีพ่ออีแม่เอ้ย
โลนึง อันนี้มันเลย
โอเค
กินหมดเลย
โอ้
โอ้ย จากไหนนะสวน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ สวนเจริญผลสวนนี้เลยค่ะ
อ๋อสวนเจริญผลนะครับช่างอะโลนึงแต่ชิมแบบครึ่งโล สวยเนาะ
ทุกคนตอนนี้เขาจะไป เบิงสวนองุ่น นุชก็ยังบ่เคยเห็นองุ่นสวนองุ่นจักเถื่อตั้งแต่น้อยจนใหญ่ตั้งแต่เกิดมาเลยแหละยังบ่เคยได้ไปสวนองุ่นจังซี่จังซี่จักเถื่อพูดผิดนี่เบิ่งทางเข้า ป้าดทุกคน ขนาดทางไปนาเพิ่นได้นี่แม่นบ่ ทางไปสวนไปไร่ได้เนี่ยยังงามขนาดนี้เนาะ ปูคอนกรีตแบบอุ้ยบ่มีกระตุกกระตักกระติกเลย เบิ่งไหมทางอยู่ไทยนี่เนาะทุกคน สวยขนาด ทางไปไร่ไปนากันยังสวย นั่งไปบ่มีอโยกอเยกเลยบ่มีเลยเนาะ ตาโถทางไปสวนได้นี่นะ เบิ่งไหม เบิ่งเด้อพี่น้อง งามแฮงเมืองไทยนี่ โอ้ยงามขนาด มีหนองมีน้ำ ชอบแบบนี้ธรรมชาติมากเลย นี่หนองน้ำ ตอนเมานี่ขับระวัง <laughs> ลุยหนองเลยนะเนี่ย
ได้ขึ้นได้แต่มอไซค์นะสะพานนะ
โอ้เขาตกป่า
มอไซค์ขึ้นได้แต่ว่ารถยนต์ขึ้นไม่ได้
อ๋อโอ้นี่นี่นี่มีสะพานด้วย
สะพานไม้นี่
สะพานไม้ โอ้ สวยอ่ะมีผักตบ <laughs> แต่ลงไปเก็บเนาะ ว้าโถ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  ทุกคน อยู่เมืองไทยนี่แบบเจริญอีหลีเนาะขนาดทางไปสวนไปไร่ไปนากันยังงามขนาดนี้ ทางไปสวนองุ่นนี่นะ เราจะไปสวนองุ่นกันเด้อไปเบิ่งสวนองุ่นนุชกับบ่เคยเห็นจักเทื่อ ไปกินแบบสดๆในสวนเลย สุดยอด <coughs> นี่ เมืองไทยนี่สะดวกสบายทุกอย่างอยากกินอย่างก็ได้กิน แดดช่วงนี้สวยมาก <gasps> โอ
นกกระยางนกเยอะเยอะ
้ นกหลายแหง <laughs> ตื่นเต้นนี่ทางไปหนองไปไร่ไปนา งามอีหลี ลมเย็น ทางสวยว่ะ เดี๋ยวเราไปสวนองุ่นนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งกันว่ามันสิมีองุ่นหลายส่ำใด โอ้ย แต่ว่าแบบอยากให้เบิ่งเส้นทางนี่นะ มันงามอีหลี ปานเส้นทางในเมืองอยู่บ้านนุชเลย ในเมืองอยู่บ้านนุชแบบงามแบบนี้ก็ดีเนาะ ทางเข้าบ้านนุชนี่ ไม่อยากจะพูด ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงแล้วสวนองุ่น อ้าว ไม่มีที่จอดเหรอ
เต็ม
เต็มเหรอคะ
จอดไหนได้ครับพี่
เดี๋ยวต้องไปจอดที่วัด เดี๋ยวมีรถรับส่ง
อ๋อ ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถอยเลย
มีรถรับส่ง
เจ้าของสวนนี่แหละ
อ๋อ
โอเคค่ะ ค่ะ ต้องไปจอดที่ว่า อู้ คนเยอะเลยเนี่ย คนจอดเต็ม ตอนนี้นุชจะออกทางบน ออกทางล่าง <laughs> เมารถอ่ะทุกคน แบบ
พี่เดินหน้าก่อน
ไม่ค่อยได้
อ๋อ พี่ออก อ๋อ ครับ
คันนี้ออกพอดี
ไม่ค่อยได้ขี่รถไปไกลอ่ะ เมารถแล้วเนี่ย <laughs> อุ้ย อุ้ย ดมยาก่อน จะอ้วก ตายแล้ว นี่คือมาไกลแล้วนะ ไปไกลสุดก็บางแสน โอ้ย เมา เมาอะ เมารถ
โอ้ คนมาเยอะนะเนี่ย
เออ เดี๋ยวไปกินองุ่นให้มันหายเมา เอาน้ำดื่มเข้าไปล้างๆ ได้ไหม เดี๋ยวค่อยกิน ไป เดี๋ยวลงไปก่อน ทุกคน ตอนนี้เรามาเห็นไร่องุ่นครั้งแรก ตื่นเต้นมาก ครั้งแรกในชีวิตของนุชเลยที่มาไร่องุ่น จริงๆ เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีเนาะ อยู่บ้านนุชบ่มีไร่องุ่นแบบนี้ บ่แม่นว่าเอามาเปรียบเทียบอีหยัง แต่เว้าให้ฟังว่าอีหยังมีแน่ อีหยังบ่มีแน่ อีหยังซี้นะ แบบเฮาบ่เคยเห็นมาก่อนซี้นะ เฮาก็อยากมาเห็น อุ้ย คนมาหลายแฮง คนมาหลายมาก เข้ามาสามารถหิ้วแบบหิ้วออกมาเลย <laughs> ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นมาก แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเฮาไปขอเข้าห้องน้ำก่อน ตื่นเต้น ล้างองุ่น เพราะว่าเราจะไปชิมข้างใน คนหลายเนาะทุกคน คนเยอะมาก ห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ
ห้องน้ำด้านหลังครับพี่
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน ทุกคน ตอนนี้เรามาฮอดที่สวนแล้วเนาะ นี่องุ่น แต่ว่ามันคือบ่เห็นองุ่น <laughs> ไปเบิ่งข้างในก่อน นี่ต้องข้ามอันนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนมาก่อน
เดี๋ยวรอเขาข้ามมาก่อน นี่คือตกจริงนะ
อุ้ย อย่าเพิ่ง โอเค
โอเค
องุ่นเมืองไทยนี่ สุดยอดเลยเนาะ สามารถเก็บซิมได้เลยนี่นะ โอ้ย ซิมลูกนี้ก่อน ซิมลูกนี้ก่อน เพราะว่าเห็นมันใสๆ ว่าเขานี่เอาน้ำมาล้างด้วย จริงๆ อ่ะ บางคนเขาก็ไม่ล้างนะ เขาก็ชิมเลยก็มี ก็ไม่ค่อยเห็นใครเอาน้ำมา แต่เราล้างดีกว่า เอาอันนี้
หวานไหม
หวาน
เดี๋ยว
หวานอมเปรี้ยว
อ่ะ เปรี้ยวเหรอ อันนี้หวานเลย
ไม่เปรี้ยว แบบมันมีหวานอมเปรี้ยวนิดๆ อะ อร่อย
เออ ตัดหรือจะแอบชิมก่อน อ่ะ ให้ชิมก่อน ชิมก่อน ชิมก่อน
แอบชิมก่อน ไม่ เมื่อกี้ เออ นี่ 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 หนูเห็นที่มันส้มๆ อ่ะ อันนี้เนาะ
เออ
มันออกเหลืองๆ มันน่าจะหวาน เดี๋ยวเราล้างก่อน ไม่อยากล้าง <laughs> ไม่ล้างได้ไหม เช็ดๆ เอา
ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันปลอดสารอยู่แล้ว
อันนี้หวาน เอาเลย
หวานไหม
หวาน
เอาหวานตัดดิ
หวานกว่าเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวๆ ตัดตรงไหน ตัดเป็นเปล่า นี่ สดๆ จากสวน เอาแล้ว
อันนี้ไปซั่ง เออ ไปชั่ง
เออ ไปชั่งไม่ใช่ไปสั่ง
พูดผิด ไปซั่ง ไปซั่งแล้วก็เอาไป
ไอ้พวกเนี้ยไม่สุกเหรอเนี่ย
นี่ ไม่ ถ้าเขียวมากอะไม่ต้องออกเขียวเหลืองหน่อย
ต้องเหลืองๆ เหรอ
ใช่ ออกเขียวเหลืองหน่อย แล้วก็หมัก
นี่นี่
หมักใสๆ อย่างเงี้ย
เหลือง
นี่ นี่พวกนี้
ไหน ไม่ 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 อ๋อ มันเหลืองแดด ไม่ใช่
มันเหลืองแดด ไม่ใช่
มันโดนแดด มันโดนแดด
โอเค เราไปก่อน ไปเดินดูก่อน ไหน
นี่ นี่ นี่
อันนี้มันยังเขียวอยู่พี่ มันเปรี้ยว เปรี้ยวเลยนี่นะ นี่มันเขียวแบบเขียวเอิมเฮิมเลยเนี่ยนะ เปรี้ยวนะ ลองชิมให้ดู
เขียวเลยนะ
เขียวเอิมเฮิม
<laughs> เขียวอะไรวะ เขียวเอิมเฮิม
เอา มันเขียวแบบเขียวไปหมดเลยอ่ะ มันเขียวมากๆ เลยอ่ะ มันยังไม่สุกอ่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะ ล้างก่อน ก็ไม่เปรี้ยวมาก
เอา ไม่เอา เอาหวานดิ เราเอาหวานเนี่ย เรื่องหวาน ไม่เอาแบบติดเปรี้ยวเลยดิ
ไป
มันข้อดีคือ
ไปไหม
ข้อดีคือเขาไม่ห่วง เขาให้ชิมก่อนที่เราจะตัดไง มันก็แบบสามารถที่จะ
เหมือนแบบ เหมือนเป็นเจ้าของสวนน่ะ
ใช่ ใช่ คือเขาไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องมาตัดพวงไหนเขาก็เปิดแบบ
ใช่ กลาง
เนี่ย นู่นน่ะ มันอยู่กลางท้องร่อง
ระวังนะ ระวังตกน้ำ
ท้องร่องอ่ะ ท้องร่องอ่ะ ทีนี้
ตกน้ำนี่ฮาเลยนะ
ต้องเอาเรือไปเก็บอ่ะ ปีนก็ไม่ได้ นี่ลูกใหญ่ๆ
อู้ พี่ พี่ พี่
จะอยู่
พี่ พี่คนไทยมานี่ มานี่
นี่
ป๊าด สะออนน่ะ อุ้ย เยอะมาก ตรงนี้เห็นเยอะสุดละ นี่ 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 อุ้ย อู้ ชิมอันนี้ ชิมอันนี้ อู้ นี่ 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 <laughs> เห็นอันไหนก็อู้นี่ไปเลย โอ้โห ไม่ล้างละ อู้ นี่ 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 ลูกใสๆ อันนี้เลย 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 ได้เลย
อ้าว ไม่ล้างอ่ะ
เช็ดแล้ว อันนี้ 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 อันนี้
จำพวงได้บ่ พวงไหน พวงไหน
จ่ายเงินให้ด้วยนะพี่
เออ ถูกพวงหรือเปล่า
ถูก
นี่เรามากินเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ นี่ไง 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 คนละพวงจ้า นี่ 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 หุย ทุกคน อู้ อู้ มันแบบ มันเห็นเยอะเลย มัน อุ้ย มันน่าแบบ โอ้ย ทุกคน ผู้ใดบ่มาเห็นแล้วมันสิแบบ มันรู้สึกแบบ โอ้ เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นแบบนี้ไง
โอ้ ดู ดู
ทุกคน มันหลายอ่ะ มันหลาย มันแบบเบิ่งแบบละลานหูละลานตาไปหมดเลย เห็นบ่ ในนี่แบบ โอ้โห
ยกหมู่บ้านมากินยังไม่หมดเลย
จริง อยากมีสวนแบบนี้อะ
ไม่ง่ายนะเนี่ย กว่าจะปลูกได้
โถ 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 อุ้ย เต็ม เต็มหมดเลย เต็ม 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 เต็มหมดเลย เป็นลูกเต็มหมดเลยเนาะ ปลูกจังใดคะ
ก่อนเรามาเราคิดว่ามันจะแบบ โอ้โห ใช่ กว่าจะเจอพวงหนึ่งเนาะ กว่าจะได้พวงหนึ่งคงต้องแย่งกัน คงต้อง โอ้ พอมาจริงแล้ว
จริง ไม่ต้องแย่งใคร สวนกว้างมาก
สวนกว้างมาก เยอะมาก
สวนกว้างมากจนนุชเลือกไม่ถูกเลย <laughs> พูดไทยพูดลาวบ่ว่ากันเด้อ
แล้วมันมี
เพราะว่า
มันมีทุกจุดจริงๆ นะ แม่น ไม่ใช่แบบ นู่น เดี๋ยวมองซูมไปด้านหลังเห็นไหม นี่เดินมา ไม่ต้องอะไรเลย
โถ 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 โถ
ไม่ต้องเซ็ตกล้อง ไม่ต้องอะไรเลย
เออ
นี่ไม่ต้องมานั่งตัดต่อเลย เห็นไหม
ใช่
โอ้โห มหาศาลมาก
นี่ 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 นี่
ดู
พี่คนไทย พี่คนไทย พี่คนไทย
ยังวะ
ทางนี้ ทางนี้
อ้าว
ระวังหงายตกน้ำ <laughs> นี่ ป๊าด โถ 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 อีพ่ออีแม่เอ้ย พูดเหมือนเขา อีพ่ออีแม่เอ้ย <laughs> โอ้ย อยากให้แม่มาเห็นจริงๆ ป๊าด แม่มา ถ้าแม่นุชมาเห็นนะ แม่นุชจะบอก อุ้ย อย่างนี้เลยแหละ
ที่ลาวไม่มีเหรอ
ไม่เคย ไม่เห็น
เอา ที่ลาวมีสวนอะไรอ่ะ
ที่ลาวเหรอ ก็มีสวนหมากนัด
หมากนัด น้อยหน่า
<laughs>
หมากนัด สับปะรด
สวนหมากนัด สวนหมากนัดก็นุชเคยปลูกอยู่ แต่มันก็
หมากสีดา
หมากสีดา หมากอันฝรั่ง
ฝรั่ง บักอึ
ฟักทอง
นี่ บักฮุ่ง
มะละกอ
นี่ บักฮุ่งเพิ่ม
มะละกอสุก มะละกอกำลังสุก
เอ้ย เอาไว้ เอา ตั้งคณะได้แล้ว เอาละ เอาละ
เออ ป๊าด ทุกคน สะออนแฮง นี่ อุ๊ อันนี้ต้องชิม
องุ่นภาษาลาวอะไร ภาษาลาว
ภาษาลาวก็เรียกว่าองุ่น
อ๋อ ไม่มี ไม่มีบัก ไม่มีบักงุ่น
ไม่มีบักงุ่น <laughs> ไม่ใช่บักงุ่น
ไม่ใช่นะ
องุ่น บักองุ่น
บักองุ่น
หมากองุ่น หนูว่าพอแล้ว เยอะแล้วเนี่ย
พอแล้ว
เต้น
ช่วยยกสะพานให้ก่อน
เอ้า
ยกข้างเดียว
ยกสะพาน ยกสะพานให้ก่อน นี่พี่เจ้าของสวนเขาให้อนุญาตให้ขึ้นเรือ
ดูด้วย
ถ่าย
ดูด้วย
สู้ชีวิตมาก คอนเทนต์นี้สู้ชีวิตมาก
โอเค
ได้ไหม เอายึดคืออันนี้เอาไหม แล้วเราขึ้นเอาไหม
ให้มันไปตรงๆ แบบนี้แหละ ทุกคนเห็นบ่ นี่ โอ้ นี่ องุ่น อุ้ย นี่เขาเก็บอย่างนี้เลยก็ได้เนาะทุกคนเนาะ จึ๊บ จึ๊บ
ถ้าหนูกล้ายืนน่ะ แต่ว่าอย่ายืนเลย เดี๋ยว เฮ้ย เจ๋งด้วย
ไปเก็บองุ่นกัน ฉันเห็นแล้ว ว้า หยุด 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 หยุด
มันไม่หยุดให้ เฮ้ย แกเคี้ยวหมับๆ นั่นแกะเก็บกินได้เหรอ เจ๋ง
ใช่ นี่ อันเนี้ยแถวเนี้ยได้ แต่ตัดไม่ได้ตอนนี้ ไม่รู้ว่ากูลงมาทำไมก่อน ลงมาทำไมไม่รู้ ชิม เก็บก่อน เช็ดเช็ด โอเค ไป เดี๋ยวเขาจะขึ้นแล้ว
ขอบคุณคุณน้ามากเลย
ขอบคุณนะคะ เย้ ไปเฮากลับ
ข้ามไปนู่นเลย ข้ามไปนู่นเลย
เฮ้ย สนุกอ่ะ สนุกมากทุกคน นี่ ผู้ใดอยากมานี่แนะนำเลยเนาะ สวนอีหยังเกาะ สวนเจริญ
ผล
เจริญผล บ้านแพ้ว สมุทรสาคร สุดยอด เหมือนเป็นเจ้าของสวนเลยวะเนี่ย
เป็นชาวไร่ชาวสวนหนึ่งวัน
ใช่ เป็นชาวไร่ชาวนา นี่เห็นบ่ ใส่เสื้อมากับแบบเสื้อ
เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย พี่เหนื่อย
ไม่ กูเนี่ยเหนื่อยไหม
<laughs> พี่คนไทย ห้ามเหนื่อย ห้ามบ่น ถ้าจะไปเป็นแฟนสาวลาว ห้ามเหนื่อย ห้ามบ่น
ถอนตัวทันไหม
<laughs> ไม่ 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 ไม่ใช่ พี่ยังไม่ใช่แฟนหนู พี่ต้องจีบหนูก่อน ตอนนี้พี่ยังไม่ได้จีบพี่ ตอนนี้พี่อยู่ในสถานะมือกล้องแล้วก็มือขับรถ <laughs> พัดลมแบบใหญ่มหึมา เย็นสบาย เย็นมากอะ พัดได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย ไป เราเอาตะกร้าใหญ่ แต่ว่า
217 บาท
อันนี้ได้นิดเดียว โอเค เอาน้ำออก อันนี้ออก ขอชั่งแค่องุ่นใช่ไหมคะ เอาออกให้ <laughs>
มาลุ้น มาลุ้นว่าจะเท่าไหร่
รอลุ้นว่าจะเท่าไหร่
พี่ว่าโลครึ่งว่ะ น้อยอะ
โลหนึ่งค่ะ
โลหนึ่ง
3 โล
เท่าไหร่นะ 114 บาท 114 บาท ขอตังค์หน่อยค่ะพี่คนไทย <laughs> หนูไม่ได้เอาตังค์มาเลย 114 บาท 120 บาท ได้มาแล้ว ไป อู้ มีของ มีหมากไม้หลายแฮงเนาะ อู้ มีลำไยด้วย ป๊าด ลำไยลูกใหญ่มากอะ ลำไย
มาจากช่องไหน
อะไรนะคะ
พี่มาจากช่องไหนคะ
อ๋อ พี่เป็นช่องนุชซี่สาวลาว เป็นช่อง YouTube ค่ะ ได้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ลำไย ลำไยเท่าไหร่อะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
นี่ในตะกร้า
นี่ อุ้ย ลองชั่งดู
เอาไป
หวาน โลนึงเท่าไหร่นะ โลนึง 90 บาท โอ้
โลนึง โลนึง โลนึง
ชั่งให้ด้วยค่ะ
ชั่งกับหน้าก่อน เอาเทียบกับหน้าก่อน เทียบกับหน้าก่อน โอ้โห นี่
ใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ นะ
ใหญ่จริงๆ ลำไยมาก
ที่ลาวเรียกอะไร
อันนี้คือลำไยมาก
ที่ไทยเรียกลำไย ที่ลาวเรียกว่า
ก็ลำไย
บักลำไยบ่
หมากลำไย
บักลำไย
หมากลำไย อันนี้ก็หมากองุ่น ຊື່คือกันเลย
แม่ค้าสาวลาวบ่
สาวมอญ
อ๋อ นี่สาวมอญ เอาละ เอาละ อันนี้สาวมอญนะครับ อันนี้สาวลาว ดูกันเลือกกันนะครับ อยากจะเป็นเขยสาวลาว อยากเป็นเขยสาวมอญเลือกเอานะครับ
229
อ้าว ถ่ายก็เรา ตังก็เรา
229 นี่ โอเค นุชซี่สาวลาวมาเรียนไทย ลองพิมพ์ดูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ไหมคะ โอเค นุชซี่ อันนี้นะคะ ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะไปดูน้ำตกนะ
ไป ไปเลย กลับเลยแล้ว ตอนนี้ได้มาแล้ว
ดูเจ้าของสวน
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ครับ อันนี้เป็นเจ้าของสวนใช่ไหมครับ คุณลุงเจ้าของสวน
จ้างเมียครับ
อ๋อ ครับ ครับ พอดีมาจากช่องนุชซี่สาวลาว เดี๋ยวเราลง YouTube
ช่องอะไรนะพี่
นุชซี่สาวลาวค่ะ นุชซี่สาวลาวมาเรียนไทยค่ะ ค่ะ
อุ๊ย ตายแล้ว มี
เอายิ้ม
แฟนคลับตัวน้อยด้วย
30 นิ้ว มันเอายิ้มหน่อย
เอาละ มีแฟนคลับตัวน้อยด้วย
ทางกล้อง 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 ขอบคุณครับ โอ้โห เต็มเลย
น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
อะไรคะ
ของฝากจากสวนองุ่นครับ
โอ้
ย จากไหนนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ
สวนเจริญผลครับ
อ๋อ สวนเจริญผลนะครับ
เลย โอ้ น้ำตาล
อ่ะ อันนี้ลูกเจ้าของสวนฝากอะไรกับ
ขอบคุณ
คนที่จะมาเที่ยวสวนหน่อยครับ
ก็ฝากเชิญชวนด้วยนะครับ คือใครอยากท่องเที่ยวเกษตร
อนุรักษ์ อ๋อ ครับ
ค่ะ ค่ะ ที่นี่สวนแบบชิมฟรีเลย ถ้าชิมอิ่มแล้วเดินกลับก็ได้เลย ไม่ว่าอะไร ไม่หมดก็
มีค่าเข้าไหมครับ มีค่า
ไม่มีเลย
เข้าฟรีเนาะ
ใช่ เข้าฟรี
มาเร็วลูกสาว ไหนว่าเจ้าของสวน
โอเค ที่นี่องุ่น องุ่นอร่อย หนูชิมไปแล้วแบบ หนูเดินไปหนูก็ชิมทุกอันเลยอ่ะ คือเห็นอันไหนก็ว้าวว้าว
ไหนหวานก็ตัดได้
ใช่ ใช่
ไอ้ชั่งอะโลนึง แต่ชิมแบบครึ่งโล
ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมาก
กลับแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุ้ย ได้ของฝากด้วย ทุกคน นี่ได้ของฝากจากเจ้าของสวน เขาบอกว่าอันเห็นเฮามาซิมหั้นนะ เขาก็เป็นแฟนคลับเราด้วยว่าซั่น เขารู้จักด้วย <laughs> เขาบอกรู้จักรุ่นซี่สาวลาวด้วยอย่างเงี้ย สบายดีเด้อ นี่ <laughs> ไป เฮากลับแล้วบัดนี้
เนี่ย โอ้โห คุ้ม ถือของ มื้อนี้ เต็มไม้เต็มมือเนาะ
อิ่ม
ทั้งของซื้อของฝาก
ทั้งชิม
ได้ของฟรีอีก
ทั้งชิมทั้งฝาก
<laughs>
โอเค ไป